สวัสดีครับผมโอ๊ตโอตะ โฟร์ตี้เอท นะครับ แล้วก็ตามชื่อคลิปเลยครับ วันนี้ผมจะมาเปิดตัวตันโอชิคนใหม่ของผมอย่างเป็นทางการเองนั่นคือ อุ้ย น้องนิว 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 นิวนี่ ก็น้องนิวถือว่าเป็น double ตันโอชิของผมคู่กับผักขมนะครับ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ ตันโอชิมันมีได้แค่คนเดียวดีกว่า ไม่ใช่สิ ไม่ใช่สิ เอาใหม่ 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 ตันโอชิของผมยังคงเป็นผักขมเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวขออวดนิดนึง เนี่ยได้มาใหม่นะฮะ SSR Magnet ผักขมนะครับ มองแทบจะไม่เห็นอันนี้คือ SSR ที่รองแก้วนะครับ ก็ยังคงมองไม่เห็นอยู่ดี และด้วยความที่มันมองไม่เห็นใช่ปะบังเอิญว่าเป็นคนนิสัยขี้อวดขี้ขิงอะไรเงี้ย ก็เลยไปซื้อนี่มานะฮะ SSR น้องนิวนั่นเอง นี่น่ารักมากๆเลย อย่างที่บอกไปผมเป็นตันโอชิผักขม นั่นหมายความว่าทั้งวงเนี่ยผมชอบอยู่คนเดียวคือผักขม แต่ว่าสำหรับน้องนิวนี้ที่ผมซื้อมาเพราะว่ามีน้องทีมงานของช่องผมเนี่ยชอบเป็นคามิน้องนิวนะครับ เราก็เลยซื้อมาขิงนะ เดี๋ยว ลงทุนไปหลายหมื่นเพื่อซื้อมาขิงแค่นี้เหรอ ก็นั่นแหละฮะ พอดีว่าผมเนี่ยกำลังมองหา SSR สำหรับใช้ห้อยคอ ประดับบารมีอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่า ของผักขมเนี่ยราคามันค่อนข้างจะเกินเบอร์ไปหน่อยนะ น่าจะอยู่ที่ราวหกถึงเจ็ดหมื่นบาท สู้ไม่ไหวจริงๆ จัดน้องนิวมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูใบนี้ ใบนี้น่าจะเป็นใบที่ออกใบที่สองนะครับ เท่าที่เช็คจากแฟนเพจมานะ ก็จะเขียนข้างบนว่า นิววี่นะครับ อ่ะ หยิบให้ดูจากกรอบดีกว่านะฮะ เพิ่งซื้อมาเมื่อวานเลยเนี่ย แกะเอามาให้ดูดีกว่านะฮะ นี่ อ่า ถนอมไปนิดนึงนะครับ ก็จะมีนิววี่ มีดอกไม้ love you แล้วก็มี เวนเจอร์ใช่ป่ะ นิววี่ do you love me ก็มีช่องให้เขียนคำตอบนะครับ พร้อมกับข้อความคุณคือผู้โชคดีนะครับ แล้วก็หัวใจสีเขียว ซึ่งต้องบอกว่าด้านหลังของแท้นะครับ เป็นลายนามของ บี เอ็น เค Official นะครับ อย่างที่เรารู้กันว่า member แต่ละคนเนี่ยจะมี SSR ออกประมาณ ยี่สิบ ใบนะครับสำหรับรุ่นสอง แล้วก็แต่ละใบเนี่ยมูลค่ามันจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าลวดลายของใบที่มีการเขียนลงในแต่ละใบนะครับ อย่าง เอส อาร์ คุณไข่ที่ผมได้รูปนกเพนกวินนั้นน่ะ คามิ confirm มาว่าเป็นใบที่น่ารักที่สุด ดังนั้นเนี่ยใบนั้นผมปล่อยได้ค่อนข้างจะแพงนิดนึงในราคา สองหมื่นห้าพัน นะ ใบนี้ถือว่าค่อนข้างสวยเหมือนกันเพราะว่ามีการเขียน มาให้เต็มเลยนะครับนี่เต็มใบอะไรอย่างนี้นะครับ คือจะมี member บางคนเนี่ยเป็นตัว top ก็จริงแต่ว่า แค่เซ็นลายเซ็นไม่เขียนข้อความอย่างเงี้ยราคามันก็จะ drop ลงอะไรอย่างนี้นะครับอ่า อันนี้คือความพิเศษของ SSR นะครับ ในขณะเดียวกันพวก SR เนี่ยอย่าง เจ แปด ที่ผมมี เปิดให้ดูก่อน นี่ เจ แปด นะครับ ถึงแม้จะเป็นเชอปรางนะครับนะมีใบใหม่แล้วอวดอวดอวดเชอปรางเนี่ย อันนี้ก็จะขายได้ไม่แพงเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเป็นแค่ SR นะครับ แล้วก็ตัวของลายเซ็นเนี่ย จะไม่มีลูกเล่นมากเท่ากับ SSR นะครับ นี่ดูความแตกต่างคืออันเนี้ย จัดหนักจัดเต็มข้อคงข้อความมาเต็มนะครับ แต่ว่าของ เจ แปด นี้จะมาแค่ลายเซ็นนะครับ ก็สังเกตได้ว่านี่ มีการแบบประดับประดาเล็กน้อยนะครับคำว่าโกโก้ มีการวาดมงกงมงกุฎอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ มันก็จะเพิ่มมูลค่าของ SSR ได้เป็นอย่างดีนะฮะ วันนี้ไม่มีอะไรมากแค่มาขิงเฉยๆนะฮะ แต่ว่าตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปเพิ่งได้มาเมื่อวาน แล้วก็วันนี้ก็ ขายออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากเราต้องการเงินมากๆเลยนะฮะ ร้อนเงิน <laughs> นะครับ ขอให้บอกราคาแล้วกันว่าขายไปเท่าไหร่นะครับ อ่า หวังว่าสักวันหนึ่งเราคงจะมีโอกาสได้ซื้อ SSR ผักขม ของจริงสักทีนะฮะ ผมยังคงชอบผักขมอยู่นะย้ำอีกรอบหนึ่งผมแค่พูดเล่นเฉยๆว่าผมเปลี่ยนตันโอชินะครับ อะไรประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะอ้อมีคนบอกว่าอยากให้ทำคลิปอื่นที่ไม่ใช่การขิงของบ้าง บอกตรงๆเลยว่า ไม่รู้จะทำอะไรนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคลิปแบบว่ารวมความน่ารักของผักขมรวมโมเมนต์ของผักขมอะไรเงี้ย มันคือการก๊อปปี้คลิปก๊อปปี้รูปของคนอื่นเอามาเรียงร้อยเป็นเรื่องราวใหม่ ซึ่งผมก็ไม่อยากทำไง ผมอยากถ่ายเองอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คอนเทนต์หลักของช่องเราคือยังเป็นการขิงแล้วก็การรีวิวเหมือนเดิมไปสักพักหนึ่งก่อนนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวเอาน้องนิวไปส่งแก่ผู้ที่ซื้อต่อก่อนแล้วกันนะครับ กลับมาเจอกันทีคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมด้วยนะครับ บ๊ายบาย